สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับช่วงนี้เป็นช่วงของการ PVP นะฮะไม่ได้ PVP นานแล้วนะฮะมีเพื่อนๆถามหาครับผม <laughs> ผมก็ไม่ค่อยว่างแล้วอีกอย่างหนึ่งไม่ค่อยมีไฟ PVP ครับก็พอดีมี Love Cup นะครับเป็น cup ใหม่นะ ใช้โปเกมอน 1,500 นะฮะก็เลยจัดซะหน่อยนะฮะก็มาดูทีมผมดีกว่านะฮะก็ทีมผมตัวแรกนะฮะก็จะเป็น นี่ฮะน้องเชลีมฮะ นะน้องเชลีมเป็นโปเกมอนพืชครับผม นะฮะตัวนี้ก็จะ มีท่าแรกนะฮะเป็นท่า Bullet Seed นะครับผม Bullet Seed แล้วก็ท่า 2 เป็น Vegetable ไฟ นะฮะแล้วก็ Dancing Game นะครับผมตัวนี้ก็ พอดีไม่รู้จะเอาอะไรลงก็เอาตัวนี้ลง นะครับเดี๋ยวทีมจริงๆผมเดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ เอามาดูตัวที่2ครับสโลโบครับผมสโลโบกาลาเลียนใครยังไม่มีบ้างครับ ใครยังโวไม่เป็นไปดูคลิปเก่าๆได้นะฮะสโลโบเป็นโปเกมอนพิษนะฮะพลังจิตผมกะเอามาจัดการพวก นางฟ้าทั้งหลายแหล่นะฮะโอ้โหนางฟ้าเยอะมากนะครับ ก็ท่าแรกเป็นท่า Poison Jab ครับผมท่าพิษนะฮะ แล้วก็ท่าที่2เลือกเป็น Sludge Bomb นะครับผมท่าชาร์จ Sludge Bomb แล้วก็ Focus Blast นะครับผม ตัวที่3ครับผมนี่ฮะ Scrafty นะฮะหรือว่าพี่เต๋าหัวโขกนั่นเองนะฮะเวลาเขายืนแล้วเขาชอบเอาหัวโขกนะฮะซูรุสุคินนะฮะ <laughs> นะฮะก็เป็นโปเกมอนมืดต่อสู้ครับผม ก็ ท่าแรกเป็นท่าเคาน์เตอร์นะฮะท่าที่2 Power Up Punch นะฮะแล้วก็ ท่าชาร์จที่2เป็น Foul Play นะครับผมโดยมี Power Up Punch เนี่ยนะครับ เวลาปล่อยไปแล้วเนี่ยนะฮะจะเพิ่ม Attack ให้กับตัวเองด้วยนะครับ เพิ่มพลัง Attack ของเรานะฮะในทุกรอบที่เราปล่อยไปนะฮะโดยจะใช้ได้ประมาณ4รอบมั้งฮะ สูงสุดนะ ที่มันเปลี่ยนนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่ะก็ว่ากันไปครับเป็นทีมแรกที่ผมได้ลองนะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะไปดูคลิปกันดีกว่าครับผม โอ้มีเสียงดังนิดหน่อยครับผม ผมลืมเปลี่ยน <laughs> นะเอาใหม่ครับนี่ฮะมาแล้วฮะ เพิ่มเสียงนิดนึงนะฮะแล้วก็ Battle Starting ครับผม นี่ฮะมาแล้วตอนนี้พอดี ผมกลับบ้านไปหลานผมเอาไปเล่นนะฮะ แหลงล่วงชิบหายไว้วอดหมด <laughs> นะฮะเพื่อหลานเพื่อหลานยอมนี่ฮะตัวแรกมาเลยเจอกับลิซาดอนครับผม นะฮะเราก็ปล่อยผมจะหลอกปล่อยเป็น Foul Play ไปนะแต่ว่าเขาปล่อยมาก่อนน่าจะเป็นท่า Dragon Claw ครับผม นะกันไว้ก่อนครับ แล้วผมจะหลอกปล่อยเป็น Foul Play ไปดูว่าเขาจะกันหรือเปล่านะฮะนี่ตีไปเก็บพลังไปครับ นี่ฮะ นี่นะฮะปล่อย Foul Play ไปฮะ เป็นท่ามืดนะฮะถ้าโดนไปนี่ก็หายวาบแล้วนั่นไงวาบเลยนี่ฮะตีไปครับอีก2ทีตายไม่ตายไปเลยครับผม นะฮะ นี่ฮะแล้วเขาปล่อยมาโหตัวนี้ผมเกลียดมากนะฮะไอตัว บอลไฟฟ้าเนี่ยนะแล้วผมหลอกปล่อยด้วยท่า power up punch ฮะ กันไหม ไม่กันครับไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยเราก็ power up มาแล้วก็ตีไปตีไปฮะเขาปล่อยมาน่าจะเป็นท่า อะไรนะท่าไฟฟ้าเดี๋ยวนะผมนึกชื่อไม่ออก <laughs> นี่โอ้เขาปล่อย Foul Play มาครับโชคดีไปครับ อย่างน้อยผมก็ได้ปล่อยโอ้เขาเปลี่ยนตัวครับเอาเซเล น่าจะเป็น อะไรนะบูลินป่ะฮะ นะฮะเชอร์เฟบี้ครับแล้วก็ตีนี่ฮะผมก็ปล่อยสโลโบมาเลยครับสโลโบมีท่าพิษนะฮะ เซอร์เฟเบลนะฮะ เรียบร้อย มันแพ้ท่าพิษอยู่แล้วฮะ นี่ฮะแล้วเขามาอิเล็กโทรดอีกรอบหนึ่งผมปล่อย Sludge Bomb ไปไม่ทันฮะเขาปล่อยมาก่อน ท่าอะไรเอ่ยน่าจะเป็นท่ามืดนะฮะ Foul Play Foul Play ครับ ตีไปครับตีไปแล้วก็ปล่อยท่าไปครับนี่ฮะ Sludge Bomb ฮะปล่อยไปก่อนครับไม่ไว้ใจ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งเชอริมของเรานี่ ไม่รู้จะเอาไปตีตัวอะไรนะครับพอดีมันติดมาทีม <laughs> แต่เก่งอยู่นะ มาคอยดูครับ นี่ฮะอย่างน้อยก็ได้2โล่นะฮะแล้วก็ตีอีก2ทีนะจะตายฮะแล้วก็มาอ้าวหนีไปเลย อุ้ยโชคดีครับ เพราะเราเหลือแค่เชอรีม <laughs> นะฮะ ว่ากันไปครับตีกันสนุกสนุกครับมาฮะ LOVE CUP ครับผมนี่ฮะ สุรุสุคินครับผม <laughs> ชื่อญี่ปุ่นนี่ช่างเรียกยากดีจริงๆเลย <laughs> นะฮะพี่เต่าหัวโขกผมชอบเรียกงี้มีอะไรป่ะปออิเล็กโทรดมาเป็นตัวแรกนี่สวยจริงๆครับ ผมจะตีไปนะฮะตีไปแล้วเดี๋ยวจะเหมือนเดิมครับหลอกปล่อย Foul Play ไม่รู้ว่าเขาจะหลงกลหรือเปล่าแล้วเขาปล่อยมานะฮะ น่าจะเป็นท่าไฟฟ้าแล้วครับปล่อยเร็วขนาดนี้ เป็น Discharge ครับผม นะฮะตีไปครับผมจะตีไปเก็บ power up พันไปแล้วก็หลอกปล่อยด้วย Foul Play ไม่รู้เขาจะกันหรือเปล่านะฮะถ้ากันเราจะได้โล่ครับถ้าไม่กันก็น่าจะว่าไปเหมือนกันฮะ หนึ่งโล่ครับมาแล้วได้เท่าแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะโอ้เขามาก่อนน่าจะเป็น Discharge ครับ นะฮะมาเร็วเหลือเกินฮะ Discharge ยอม2โล่แล้วฮะ ตีไปครับตีไปตีไปแล้วก็ปล่อยโฟเพไปฮะดูว่าเขาจะกันหรือเปล่าถ้ากันก็ เราจะเท่ากันแล้วฮะคือไม่มีโล่เหมือนกันนะโอ้ยแบตก็จะมาหมดอีกโอ้ยบ้าบอจริงๆนะหาอะไรเสียบก่อนเฮ้ย เสียบเสียบเสียบเขาปล่อยมาครับ ตายแน่นอนฮะถ้าเป็น Discharge ไม่เหลือรอดครับ นี่ฮะมาแล้วฮะ เรียบร้อยฮะแล้วทีนี้ผมก็จะปล่อยเป็น Slowbro ฮะไป2ทีตายลูก แล้วมาลุ้นครับตัวที่2ครับคือ อย่างเงียบสิอย่างเงียบ เอ้ยนี่โอ้ยเป็นโพลีกอนซีครับผม ตีไปตีไปครับตีไปแล้วก็ปล่อย Focus Blast นี่ฮะ Focus Blast ตายแน่นอนฮะโพลีกอน แล้วมาลุ้นตัวที่3เขาครับ ตัวที่3เขาคือเฮียแมคคาโก้ชิบหายแล้วครับตัวสุดท้ายเราเป็นเชอริม แล้วเขาจะปล่อยท่าหรือเปล่าเราไม่มีเกาะแล้วผมรีบปล่อยสลัดบอมไปก่อนครับ แม่เจ้าโอ้ยน้ำลายใหญ่ โอ้ยแล้วอึดซัดด้วยอึดซัดด้วยนั่นอึดซัดด้วยแล้วผมปล่อยเชอริมมาฮะ มารับท่าไปก่อนฮะเชอริมลูกพ่อ น่าจะปล่อยมาเป็น Rock Tomb หรือเปล่าฮะถ้าเพิ่งได้มาใหม่ Rock Tomb Rock Tomb ครับผม หินสุสาน <laughs> แล้วผมตีไปครับตีไปดีนะท่าแรกเขาไม่ใช่ไฟครับผมก็ปล่อยเป็น Dancing Gleam ไป นี่ฮะท่านี้แมคคาโก้เจอไปก็ไม่น่าจะเหลือหลอแล้วฮะ ปาบนี่ฮะตีหนึ่งทีโอ้ย นะฮะ นี่ฮะสโลโบลงมาตีตายเลยนี่ เป็นไงเรา นะฮะดีมากที่เขาไม่ใช้ท่าไฟนะฮะไม่งั้นตายห่าเลย นะฮะขออภัยในความไม่สะดวก อาจจะหลุดคำหยาบไปบ้างนะฮะน้องๆอย่าเอาแบบอย่างนะฮะ มาแล้วฮะ นี่ฮะมาม่าอีวี กราฟตีครับสุลุสกิน เจอกับอิเล็กโทรดครับ เจออีตัวนี้ตลอดเลยนะฮะผมแล้วเบื่อเบื่อ นะฮะมาถี่มากตัวนี้ กันไว้ก่อนครับ Discharge นี่ฮะ Discharge ฮะโดนไปเราอาจจะสิ้นชีพได้นะฮะเราก็จะตีไป แล้วก็ปล่อย power up punch ไปดูเขาจะกันหรือเปล่า ถ้ากันเราก็จะดึงโล่เขาได้ถ้าไม่กันก็ แย่หน่อย ทีนี้เราได้โล่มาอีกรอบแล้วปล่อยครับปล่อยเขาปล่อยมาเป็น อะไรนะแอลิดอสครับผมเป็นแมงมุมฮะแมงมุมแมลงนะฮะ เป็นแมลงพิษฮะ นั่นแหละฮะโฟเพไปเลยครับแล้วผมก็เปลี่ยนมาเป็นเชอรีมเอามารับตีนฮะ น้องเชอรีมนี่น่าสงสารนะฮะ เอามารับท่ารับทางอย่างเดียวเลยฮะ คอร์สไฟชั่นครับเราเป็นพืชเราก็น่าจะ โดนหนักอยู่ฮะ ว่าไปหายเกินครึ่งอะครับ แล้วเขาเปลี่ยนหรือเปล่าอ๋อแล้วผมเปลี่ยนผมปล่อยเป็นท่าไฟไปทันอยู่ฮะเมื่อกี้มันมีค้างๆนะ นี่ฮะแมลงโดนไฟไปก็ไม่เหลือแต่เขากันครับผมเอาละทีนี้เขาไม่มีเกราะแล้วเราเหลืออีกหนึ่งเกราะแล้วเขาปล่อยมาเป็นโคลดพอยซันนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะปล่อยเอาเป็นสโลโบลงไปแล้วฮะเพราะว่าเขาคงมีแค่ท่าพิษนะฮะ เขาไม่มีท่าไอ้แมลงฮะนี่ครับผมก็จะตีตีไปตีไปตีไปนะฮะแล้วเขาปล่อยมาไม่กันแล้วฮะน่าจะเป็นโคลดพอยซันนะฮะ ท่าพิษนะฮะสโลโบทนไหวฮะ นี่ฮะนี่ถ้าเขาปล่อยท่าอื่นมาชิบหายเลยนะ <laughs> นะฮะ มาอิเล็กโทรดมาอิเล็กโทรดมาปล่อยมาเป็น Discharge เหรอ นะฮะผมจะต่อยอิเล็กโทรดไปเรื่อยๆแล้วครับมาอิเล็กโทรดมาเราเหลือซูรุสุคินอยู่ อิเล็กโทรดไปนี่2ทีแล้วปล่อย Sludge Bomb ไม่มีเกราะเลยใช่ไหม นี่ฮะนี่ฮะ ปาบเขาให้ไม่เหลือครับมาลุ้นตัวที่3ครับโอ้โห มิโลลิกวะฮะ ชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้นะเป็นโปเกมอนน้ำนะ นี่ฮะนี่โดนไป Sludge Bomb ฮะ ไมโอติกนะอะไรประมาณเนี้ยนะฮะผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะฮะ โปเกมอนมีตั้ง800กว่าตัวนะฮะ แล้วผมมีปัญหาเรื่องสมองและความจำอยู่แล้วครับ <laughs> นะฮะ อ่านผมมีปัญหาเรื่องการอ่านมากเลยนะฮะ นี่เรียบร้อยไปฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะดูกันสนุกสนุกเพลินๆนะฮะ นะฮะ นี่ฮะ เรียบร้อยฮะตอนนี้ชนะไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยนะฮะไม่ได้นับเลยมาต่อกันเลยครับผม นะฮะ สำหรับใครอยากจะทดลองเล่นนะฮะก็ลองเล่น PV กันได้นะฮะสนุกสนุกอย่าไปซีเรียสมันฮะ นี่ฮะชื่ออะไรเนี่ยคามิก แต่ผมชอบชุดนี้นะชุด เทรนเนอร์ของผมครับ ชุดโบราณเนี่ยโอ้นี่อะไรเนี่ยปลาอ๋อไอ โอ้ยปลาครับแล้วเขาปล่อยมาแล้วผมเปลี่ยนฮะ นี่ฮะมา นะฮะนางฟ้าเนี่ยมันแพ้พิษอยู่แล้วเนี่ยฮะปาบเลยฮะก็ตีจนตายฮะ วิกกี้ทับเหรอ นี่ท่าแรงนักเหรอชามโอ้หายไปครึ่งหลอดเว้ย แล้วเขาปล่อยมาโอ้ยนี่ฮะซีคิงนะฮะนี่ฮะ ปลามีเขาฮะ ซึ่งมีอยู่ในไอ้นี่นะในความจริงก็มีนะปลามีเขา นี่ฮะแต่รูปร่างหน้าตาเหมือนปลาทองแล้วปล่อยไปสลัดบอมอีกรอบหนึ่งกันไหม ตอนนี้เราได้เปรียบอยู่เราไม่ได้ใช้โล่เลย แล้วก็ตีไป 2-3 ทีก็น่าจะตายแล้วฮะโอ้แล้วเรายังอยู่ครับสโลโบโอ้โหอึดทนทายาทจริงๆแล้วก็ปล่อยโอ้ยเป็นชาลิศาสตร์ชิบหายแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> มาลุ้นกันนะมาเขาเหลือ1เกาะครับผมจะปล่อยเอานี่ฮะรุสุคินลงไปนะฮะแล้วก็ปล่อยเป็นโฟเพลย์ไปฮะ นะฮะเพราะว่าเขามี1เกราะมาลุ้นกันฮะวัดดวง โอ้ยแล้วไงครับค้างฮะ ค้างยังไงฮะ โอ้เขาหนีไปฮะหนีไปโอเคครับโอเครอดปลอดภัยครับผมนะฮะ โอ้ฮะเหงื่อตกเลยทีเดียวฮะแอร์ไม่ได้เปิด <laughs> นะฮะนี่เป็นทีมแรกนะผมไม่ได้จัดตัวจัดทีมเลย แบบโผล่มาผมก็ซัดเลยนะฮะเอาทีมนี้เลยนะฮะ มาลุ้นกันฮะคนสุดท้ายแล้วมั้งฮะ โอ้โหนะฮะมาครับชุดพี่แกมีหมวกมาพร้อมแล้วตัวแรกคือ เทรอนเฟรมครับที่หายแล้วครับท่านผู้ชมฮะ ผมบอกได้เลยว่าที่หายแน่นอนฮะเพราะว่าเราไม่มีอะไรไปสู้เลยฮะ แล้วผมปล่อยไปฮะแล้วเขาปล่อยมาก่อนอีกเวรกรรมเอ้ยครับ ต้องกันแล้วฮะเขาน่าจะเป็นท่าไฟฮะ Flame Charge ฮะท่านี้อัพพลัง power เขาด้วยนะฮะแล้วผมก็ปล่อยเป็นโฟร์เพย์ไปมาดูว่าเขาจะกันหรือเปล่า นะฮะก็โอ้โหเพราะว่าอีกตัวหนึ่งก็โอ้โห สโลโบก็ไม่น่าไหวครับกับ เทรอนเฟมนะฮะแล้วก็ เชอรีมนี่โดนไป2ดอกตายอย่างเดียวเลยครับ นะฮะไม่ไหวครับไม่ไหว คืออาจจะสู้เทเลนเฟรมได้อยู่แต่ว่าตัวที่2ที่3เขาก็น่าจะแย่แล้วครับผมว่า สำหรับผมนะ เทเลนคือผมไม่ได้ติดหินติดน้ำมาเลยฮะ นะฮะ ตีไปฮะแล้วเขาปล่อยมาเนี่ย น่าจะเป็นสุดท้ายน่าจะเป็นเบฟเบิร์ดหรือเปล่า โอ้ Flame Charge อยู่ฮะโอ้หายวาบเลยนะ นี่ฮะ ซูรุสุกินไปฮะ 2-3 ทีก็น่าจะตี ตายแล้วก็ตัวถัดมาเขาเป็น โอ้โหเรียบร้อยเลยฮะนิมเฟียครับผม แล้วก็ เชอริมเราก็ไม่น่าจะสู้อะไรได้นะฮะไปถึงตัวที่3ไม่รอดแล้วฮะ เนี่ยฮะถึงปล่อย Dancing Team ไปก็ ทำได้ครับคือตีเขาได้แหละแต่อาจจะไม่ตายนะฮะ ยอมไปครับยอมไปสำหรับนี้นะฮะก็ชนะไป 4-0 ฮะเดี๋ยวคงมีทีมอื่นอีกนะครับพอดีไม่ได้ PVP นานมากจริงๆนี้ก็กลับไปหลานก็เล่นซะแรงพังเลยฮะ <laughs> ล่วง นะฮะแต่เพื่อความสุขของหลานฮะยอม <laughs> นะฮะโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะชอบนะฮะอย่าลืมกด subscription เป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ